โอเคมาดูต่อนะครับนะ ตัวนี้เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับนะที่ตัวอย่างที่1นี้เขาให้หาควอไทล์ของข้อมูลนี้นะครับนะ10 17 13 25 26 และ 27เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้อยู่ในอันตรภาคชั้นนะครับนะ ทีนี้อันดับแรกสุดนะครับเราก็ต้องเรียงลำดับข้อมูลนะครับจากค่าที่น้อยไปหาค่าที่มากนะครับ นี่เรียงเรียบร้อยแล้ว10 13 17 25 26 และ 27เนี่ยครูเรียงจากมากจากน้อยนะครับไปมากแล้วนะครับทีนี้หาตำแหน่งนะครับก็ต้องการควอไทล์ที่1นะครับ ตามสูตรนะครับ ควอไทล์ที่1ก็คือ Q1 นะครับ Q1 เท่ากับ R คูณด้วยพลังเล็บ n บวก1ทั้งหมดหารด้วย4ตรงนี้นักเรียนต้องจำได้นะครับสูตรของมันนะครับสูตรทีนี้หยิบมาใช้ Q1 นะครับนะครับก็เท่ากับ R ก็คือ1นะครับนะเนี่ย R ตัวนี้ก็คือ1 QR จริงๆตัวนี้ สูตรก็คือ QR นะครับ R เท่ากับ1นะครับ1คูณด้วยพลังเล็บ n n คือจำนวนทั้งหมดนะครับก็เท่ากับ6จำนวนเนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับมี6จำนวนนะครับนะ6บวก1ทั้งหมดหารด้วย4เราได้ออกมาตำแหน่ง Q1 เท่ากับ 1.75 นะครับมันอยู่ตำแหน่งที่ 1.75 ถามว่าตำแหน่งที่ 1.75 นั้นอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ นี่คือตำแหน่งที่1นี่คือตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งที่ 1.75 ก็อยู่ระหว่าง1กับ2ตรงนี้นะครับนะ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูนะครับนะว่าเนี่ยตำแหน่งนะครับตำแหน่งมันห่างกัน1คะแนนนะครับนะครับตำแหน่งอยู่ห่างกันนะครับนะ ห่างกัน1เนี่ยตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2เนี่ย นะครับห่างกัน1นะครับคะแนนห่างกันเท่าไหร่ระหว่าง10กับ13นะครับก็ห่างกัน3คะแนนนะครับนะตำแหน่งห่างกันทีนี้เราต้องการตำแหน่งที่ 1.75 นะครับตำแหน่งของเรานะครับถามว่า 1.75 มันต่างจาก1เท่าไหร่ล่ะต่างกัน 0.75 นะครับก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะครับนะมี1 0.75 แล้วก็3นะครับก็ตั้งเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพราะฉะนั้นคะแนนนะครับนะคะแนนจะห่างจาก10ตรงนี้นะครับห่างอยู่10ต้น 2.25 นะครับก็ต้องบวกเพิ่มไปนะครับเพราะฉะนั้น ควอไทล์ที่1นะครับมันก็เท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่25นะครับก็จะเท่ากับ10บวก 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของเราก็คือ 12.25 คะแนนนะครับนะควอไทล์ที่1นะครับ 12.25 คะแนนเนี่ยอยู่ระหว่างนี้นะครับถึงแม้จะเป็นคะแนนที่ไม่อยู่ในข้อมูลแต่ว่าให้รู้ว่าตำแหน่งควอไทล์ที่1คือมีคะแนน 12.25 คะแนนนะครับ